สีสันวันหยุดจ้า ที่นี่คือ ลำตะคองนะครับ ลำตะคองของเรา คอขวดขาวๆของเรานะครับ อันนี้ เส้นนี้คือเส้นจะเข้าโคราชนะครับ จากปากช่องไปโคราช ตรงนี้ลำตะคอง สงสัยจะมีการแบ่งถนนให้คนกรุงเทพ น่าจะเป็นแบบนั้น สวัสดีวันหยุดเดือนกรกฎาคมนะครับ ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นปีที่ไม่มีวันหยุดสงกรานต์นะครับ สงกรานต์เราไม่ได้หยุดกันเนาะ หลายคนก็คิดถึงคุณพ่อคุณแม่ เพราะเรามีการเก็บตัวไม่ไม่เดินทางข้ามจังหวัดนะ distancing กันนะครับ หลายคนก็ไม่ได้กลับบ้าน เดือนกรกฎาคมล็อตแรกมีวันหยุดกันสามวันนะครับ ชาวอีสานบ้านเฮาก็คิดถึงอีพ่ออีแม่แห้งหลายด้วยครับ ก็กลับไปเยี่ยมครอบครัวกันนะครับ หลายคนก็เดินทางข้ามจังหวัดกันเนาะ ถนนหนทางนี่คือถนนมิตรภาพอันยาวไกลอันยิ่งใหญ่แล้วก็ติดทนยาวของเรานะครับ แต่เราก็แบ่งกันใช้นะครับ มีน้ำจิตน้ำใจให้กันนะครับ มิตรภาพก็คือ friendship นะครับ เป็นถนนเส้นที่อาทหารอเมริกันสร้างให้นะครับ ทิดแดงกำลังเดินทาง กลับไปทำงานที่โคราชนะครับ ช่วงวันหยุดก็มาพักผ่อนอยู่ที่บ้านพี่สาวนะครับ ที่ปากช่อง ตอนนี้กำลังจะเดินทางกลับโคราชครับ เวลาขณะนี้คือเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับ เป็นช่วงที่เวลาที่พ่อแม่พี่น้อง กำลังกลับเข้าสู่โหมดการทำงานนะครับ ทางซ้ายมือก็คือสวนสาธารณะนะครับ หรือว่าศูนย์บริการทางหลวงลำตะคอง Service Area นะครับ หรือว่าที่ตรงนี้ก็จะมีพระอุบลบันดาลประทานพรนะครับ แล้วก็สถานี ตำรวจภูธรหนองสาหร่ายนะครับ จุดนี้นะครับเป็นสถานีบริการดูแลความปลอดภัยนะครับ การใช้ถนนก็ใช้อย่างมีสตินะครับ แล้วก็มีน้ำจิตน้ำใจให้กันนะครับ นี่นะชาติชายนะครับ นะชาติชายชุนหวันนะครับ นั่งเป็นกำลังใจดูแลพี่น้องเราทุกคนเดินทางนะครับนาชาติของเรานะครับ ให้กำลังใจกับพี่น้องชาวอีสานบ้านเฮานะครับ ถนนมิตรภาพนะครับ Friendship Road นะครับ ก็คือ Road ก็คือเป็นถนน ที่เชื่อมโยงระหว่างกรุงเทพมหานครกับภาคอีสานนะครับ เป็นถนนเส้นที่ยาวมากนะครับ ทุกคนจะรู้จักกันดีนะครับ เป็นคำที่เอามาล้อเล่นกันนะครับ ว่ามิตรภาพอันยาวไกล หรือว่ามิตรภาพอันติดทนนานนะครับ มาล้อเล่นกันสนุกสนานกันไปนะครับ เรื่องธรรมดาของหนุ่มสาวพี่น้องเราชาวอีสานนะครับ ที่ คนอีสานจะรู้สึกว่าคิดถึงบ้านคิดถึงพ่อแม่นะครับ เราจะถูกสอนมาว่า พ่อแม่ต้องมาอันดับหนึ่งนะครับ ความคิดถึงความคิดฮอดของพ่อแม่ เป็นสิ่งที่ทำให้ลูกหลานชาวอีสานเราที่ถูกสอนหรือว่าพวกเราทุกคนจะมีจิตสำนึกในการคิดถึง คิดถึงแล้วก็ระลึกถึงผู้มีพระคุณที่บ้านเกิดนะครับ ถึงเราแม้เราจะรู้ทั้งรู้ว่ารถจะติดนานขนาดไหน แต่เราก็ยอมเดินทางไปให้ได้เห็นหน้าพ่อแม่ ให้ได้กอดได้ฮักได้แพงพ่อแม่สักครั้งหนึ่งนะครับ นานๆทีปีหนึ่งมีไม่กี่ครั้งนะครับ ที่เราจะได้กลับบ้านก็คือในช่วงวันเข้าพรรษานะครับ วันนี้ช่วงเข้าพรรษานะครับ แต่ว่าโดยปกติเราจะกลับกันคือวันสงกรานต์นะครับ แล้วก็วันปีใหม่นะครับ มีคำพูดง่ายๆนะครับว่าเลือดข้นกว่าน้ำ หรือว่าไม่มีใครรักใครรักเราเท่าคนในครอบครัวนะครับ สิ่งเหล่านี้จะถูกฝังอยู่ในหัวจิตหัวใจของพวกเราทุกคนนะครับ ว่าเราจะต้องกลับถึงบ้านให้ได้กอดคุณพ่อคุณแม่ ได้เจอหน้าญาติพี่น้องนะครับ Traffic jam between the way from Bangkok to Isan Road, but we know uh, the love is the first one. We believe that we should come back to hometown to hug our families. But traffic jam, we know traffic jam, but we love the family. We would like to come back to hometown. For example, Danny would like to come back to Udon Thani, my family hometown, every year on Thai New Year Songkran. For which, thank you for watching Tiddan Bantung Channel. Today is fifth of July, Buddhist Lent Day. วันนี้คือวันเข้าพรรษานะครับ วันที่ห้าเดือนตุลาวันที่ห้ากรกฎาคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ถ่ายเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ปกติถนนเส้นนี้จะแบ่งเส้นทางซ้ายขวาเป็น สามสาม นะครับ แต่สำหรับในช่วงเทศกาลนะครับ จะมีการแบ่งนะครับ เป็น สี่สอง นะครับ เส้นทางที่มีผู้โดยสารเยอะจะแบ่งให้นะครับ เป็นสี่ช่องนะครับ ส่วนผู้โดยสารน้อยจะแบ่งให้ผู้ใช้ถนนน้อยก็จะแบ่งให้เป็นเหลือแค่สองช่องนะครับ อย่างเช่นวันนี้ก็คือวันที่ห้านะครับ ซึ่งชาวอีสานจะกลับไปทำงานที่กรุงเทพนะครับ ก็จะแบ่งถนนให้เขากลับกรุงเทพกันสี่ช่องนะครับ ส่วนทิศแดนเป็นชนกลุ่มน้อยนะครับ ทิศแดนจะกลับโคราชสวนทางกับคนอื่นนะครับ ก็จะมีถนนเหลือแค่สองเส้นนะครับ ไม่เป็นไรครับ เราเข้าใจกันเราแบ่งกันนะครับ พี่น้องเรารักกันแบ่งให้ได้นะครับ ขอให้ทุกคนเดินทางกลับด้วยความปลอดภัย ได้ทำงานที่รักนะครับ ได้ตอนนี้ทุกอย่างเข้าสู่ปกติแล้วเนาะ ได้ทำงานกันแล้ว Happy day Happy See you next holiday twenty-fifth นะครับ twenty-five นะครับ ก็คือ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด อีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นวันหยุดยาวอีก สี่ วันสำหรับเดือนกรกฎาคมนะครับ Enjoy your holidays.